เรื่องราวนี้นะคะบอกเลยว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่คำว่า วี วี ไอ พี วี ไอ พี เป็นเรื่องราวที่เขาก็รู้อยู่เนาะว่ามันแบ่งสรรปันส่วนความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นในสังคมไทยแต่เมื่อใดก็ตามที่ว่าเกิดขึ้นแล้วมันมีการแบ่งส่วนแบ่งชั้นแบ่งเรื่องแบ่งราวก็มีดราม่าแน่นอนค่ะมีเพจดังเพจหนึ่งออกมาโพสต์แล้วก็ตั้งคำถามประเด็นหยาดทิพย์ราชปาลค่ะได้มีการเข้าเยี่ยมคุณรามารัศมีรามาสามีของเธอนะคะในห้องพบทนายเนื่องจากตอนนี้อยู่ในระหว่างการฝากขังพิจารณาคดีฐานความผิดร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันและร่วมกันฟอกเงินค่ะซึ่งการเข้าเยี่ยมภายในห้องพบทนายนะคะที่ไม่ใช่ห้องเยี่ยมญาติเนี้ยทางเพจดังก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเป็นการใช้สิทธิอภิสิทธิ์เหนือญาติผู้ต้องขังรายอื่นหรือไม่ซึ่งต่อมานะคะทางผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็ออกมายืนยันค่ะว่าเป็นความจริงที่หยาดทิพย์ได้เข้าเยี่ยมสามีในห้องพบทนายแต่ปกติหยาดทิพย์ก็มาใช้ห้องเยี่ยมญาติเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละก็จะมีแค่บางครั้งที่ทนายความนะขอคุณรามาเนี่ยต้องการให้หยาดทิพย์เข้าไปด้วยในฐานะผู้ได้รับความไว้วางใจซึ่งผู้ต้องขังเพื่อให้ลูกความได้พูดคุยในส่วนของเนื้อเนื้อหาคดีทางทนายความจะมีการขออนุญาตมาที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่รับผิดชอบควบคุมดูแลจะมีการอนุญาตเป็นครั้งเป็นคราวไม่ทุกครั้งไม่เสมอไปค่ะอย่างไรก็ตามนะคะห้องพบทนายจะมีทนายจำนวนมากที่รอใช้บริการทางราชทัณฑ์จึงให้แต่ละคนใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ออกมาชี้แจงแล้วก็ยังไม่วายนะคะชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เดือดเดือดถึงใน ไอ จี ส่วนตัวของหยาดทิพย์เกี่ยวกับประเด็นการเข้าเยี่ยมสามีของเธอครั้งนี้จนแฟนคลับของหยาดทิพย์ต้องออกโรงเตือนว่าเขาโพสต์รูปลูกไม่ได้โพสต์ชี้แจงเรื่องสามีกรุณาแยกแยะกันหน่อยนะคะอยากรู้อยากเผือกอยากแซะหรืออะไรก็ตามควรไปหน้าเพจข่าวนะคะไม่ใช่ ไอ จี ส่วนตัวน่าจะถูกที่ถูกเวลาหน่อยนะคะเด็กเขาไม่รู้เรื่องและเด็กเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยแต่ถึงอย่างไรทางหยาดทิพย์เองก็ยังไม่ได้ออกมาตอบโต้ใดๆแล้วว่าไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆกับประเด็นนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อเกิดการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่แล้ว ก็น่าจะเข้าใจกันตรงกันนะคะว่าทุกอย่างเกิดการได้รับอนุญาตและการขอร้องไปแล้วนะคะ